สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กับผมไวครับ
ปีค่ะ
แล้ววันนี้เราสองคนก็อยู่ในเกม Shift Happens เย
จิ๊บแอปเอ
้ก็ในเกม Shift Happens นะฮะก็จะเป็นแนวแบบว่าน่าจะเป็นแก้ไขปริศนาแล้วก็ช่วยกันนะครับผมเป็นตัวฟ้าส่วน
เย้
B เป็นตัวแดงนะฮะโอเคมันจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปลองเล่นกันไป เว้ยไป
ไป เป็นไรเนี่ย
ก็แบบตัวเล็กไงตัวเล็กอ่ะ
อ๋อตัวเล็กก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนชิปมั้ง
เฮ้ยเธอทำไรอะทำไรอะเฮ้ยทำไรอะเธอ้
อะไร โอ อะไรของเธอเนี่ย กระโดดเร็วกระโดดเร็วเฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งอะ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอออันนี้อะไรอ่ะ อ้าวทำไงอ่ะอ๋อไปนี่ไปนี่ไปนี่ตามมาตามมา
ขึ้นไปไงอะ ทางไหนทางไหนทางไหน
ฮึบเดี๋ยวเก็บเหรียญก่อนแป๊บ
อุ้ย เขารู้สึกว่า เกมนี้มันคุ้นๆอะ
ช่วยด้วย
เอ้าทำไมตายอะ
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บไอ้นั่นน่ะไอ้เหรียญข้างในนั่นน่ะ
อยู่ข้างในนั้นเหรอเธอต้องแปลงร่างเป็นตัวเล็กไงแล้วก็โดด
ทำดิเธอลองทำดิ
จ๋า
ยัง
เดี๋ยวไป <laughs> อายเขาเลย
ยังเลยเอาใหม่ดู step นี่
เฮ้ย เฮ
ไอ้ไง้
ย
เฮ้ยข้างล่างมีเหรียญ เขาเหยียบข้างล่างให้แล้วอ่ะ อ๋ออ๋อเปิดแล้วโอเคโอเคไป อ๋อ
ลืมแล้วว่าแปลงร่างยังไง
คิว
อ๋อเอ้ยเธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแต่เขารู้สึกว่าเกมมันคุ้นๆนะ
เกมอะไรเหรอ
มันเคยเล่นแนวนี้มาก่อน
ใช่เหรอ นี่อะไรอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเธอต้องไปเอาของตรงนั้นน่ะ
เขาต้องแปลงร่าง
ใช่
โอเค เดี๋ยวเขาไปเก็บก่อนนะ ปึ๊บ
ยังไงอ่ะอันนี้มาทำอะไร
ได้แล้วมันเหมือนเป็นแม่เหล็กเหรอ
อ๋อ ต้องขึ้นแบงค์บนอ๋อต้องมีคนอ่ะเธอไปอยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง เป็นตัวเล็กเป็นตัวเล็ก
โอเค ได้เลย เป็นตัวเล็กแล้ว
เย้
เย้
สวยเฮ้ยไม่ยากนะเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ทำไงต่อ
เขาต้องเป็นตัวเล็กแน่เลย วู้ฮู้ไม่ถึงอ่ะเหยียบกันป่ะ เฮ้ย อ๋อเธอต้องกระโดดไปเขาเหยียบให้
เฮ้ย โดดเหรอ
ใช่เธอต้องไปโดดตรงนั้นน่ะแล้วขึ้นไปเอาเหรียญข้างบน
โอเค
เอาเหรียญมา เออมา
เอ้ยได้แล้ว
จะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริง
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันที่ไหนเนี่ยเอาเงินมาเติมเอาเงินมาเติม ได้เท่าไหร่
ตึ๊ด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 
โอ้โห ได้2 ดาวเองอ่ะ
โอ้ย
น้อยจัง
รอบต่อไปเราให้ได้3
ไป
ดาวนะ
จัดไป โอ้ยขึ้นลิฟต์ด้วยอ่ะ
โอเค
เฮ้ย
โอ้ย
ต้องปาเป็นตัวเธอต้องปาเป็นตัวใหญ่ ไม่เธอต้องไปข้างบนแล้วเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ โบใหญ่ไปไหนถามจริง อ่ะไป
<laughs>
เร็วๆหน่อยดิโอ้โหช้าจริงๆเลยโอ้โห
ทำไมโดดไม่ได้อ่ะ
ไปตัวเล็กก่อนดิไปตัวเล็กก่อนโอ้โหก็เป็นตัวใหญ่จะโดดยังไง
เออ โอเคตัวเล็กแล้วตัวเล็กแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
อ้าวทำไมตุยอ่ะ
เป็นตัวใหญ่ตรงนั้นน่ะ ไปเป็นตัวใหญ่ด้วย
ว้าย
ไม่ได้เรื่องเลย
ทำไมไม่บอกเลย ว้าย
<laughs> โดดลงมาแล้วค่อยแปลงร่าง <laughs> เก็บเหรียญก่อน เย้ เออแล้วไงเนี่ย
ว้ายตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กเปล่าตัวเล็กโอเค ไปเก็บเหรียญ
โอ้ยจะได้เหรียญรู้ไหมเนี่ยฮะ
เก็บได้เก็บได้ ไงต่อ อ๋อโอเค
ขึ้นไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
โอเคโอเค
เนี่ยอ่ะเอ้ารีบเหรอเราเนี่ย
ไม่ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยรออย่าเพิ่งกด หนึ่งหนึ่งสองสาม
เอ้าจะวนกลับมาทำไมฮะ
<laughs> เอามาเลยหนึ่งสองสาม
เออ เก็บดูดดูดดูดเป็นไหม
หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ฮะ
โอเค เออ นี่อะไรเนี่ย
เออ
ข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ
ดูดเอ้าจะเข้าไปทำไม
โอเค เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีปุ่มให้เก็บต้องไปเก็บให้ทันน่ะ
ไหน อะไรไหนไหนไหน
รอโดดรอโดด ไม่ เออเฮ้ย อีกอันหนึ่งเออสวย
เออ
ต้องทำไงถึงจะได้เธอต้องมาอยู่ตรงนี้
ว้า ให้ทำอะไร
มาหนึ่งไปเอาของเหมือนเดิมหนึ่งสอง เก็บอึ๊บสวยรอปลามันตัวใหญ่มันตัวใหญ่ เดี๋ยวต้องขึ้นมาข้างบนเปล่า เออโดดมา ทำไงอ่ะ ให้มันเข้าไปข้างในยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปหน่อยลงไปเฮ้ยเฮ้ยก็ได้ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ แจ๋ว
แจ๋ว
เฮ้ยเหรียญนี่
ดูดไปสิดูดดูด
ดูไม่ได้
ใช้พุงดูด
<laughs> ใช่เหรอให้พุ่งดูดได้ด้วยเหรอ
อืม
อ๋อ
ได้ เห็นไหม
โอเคโอเคอันนี้เขากดเอง อะไรอ่ะนี่ทำอะไรอ่ะ อ๋อเขาเป็นคนบังคับ
กดลูกศรได้
ฉันต้องเป็นตัวเล็ก
อะไร
ไป
อะไร
เก็บของเก็บของ
มาแล้ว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 
สวยสวยไปเก็บฝั่งตรงนี้ด้วย
ไหนไหนไหน
หลังบนยกคันยกให้หน่อยยกคันยกให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยว ได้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 
ขี้เกียจทำเสียงเล็กแล้ว
อืม ยกยังไงอ่ะ
ยก <laughs> กดใช้ของดิใช้ของอ่ะตั้งค่าเป็นตัวอะไรไว้อ่ะ เร็วๆอ้าว สายฟ้าไม่มีแล้วนี่
เออ อะไรเออ
<laughs> นี่อะไรอ่ะ โอ้ด้วยครับต้องเป็นทีมอันเนี้ยใครจะเป็นคนโยกใครจะเป็นคนโดด
เขาโยกให้เขาโยกให้
โอเคเดี๋ยวนะหนึ่งสอง
อ้าว
เอาไป หนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะดูดก่อน
เล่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 
อ่ะหนึ่งสองสาม สวย ต่อไปตาเธอ
มา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาผิดอันโทษ
เอ้ยเธอแกล้ง
ผิดอันเอาไป หนึ่งสองสาม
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 ไป ไป ไม่ยากนะครับเกมนี้ฝึกสมองเลยปั่นด้วย ดูสิ จะได้3เหรียญไหม โอ้โห สองดาวเองอ่ะ เฮ้ย ขึ้นมาโอ้โอ้ย โอ้โหรุนแรงจัง เอ้ย ใครจะกดปุ่มละทีนี้แต่ฉันเองแล้วกัน
ก็ทำไมเนี่ยฮะหนูไม่เห็นมีอะไรเลย
เครื่องเงินทำงาน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอย่างงง
ไม่เห็นมีอะไรเลย อย่าบอกนะว่า คืออะไร
คุณสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ เออ
เดี๋ยวนะ
มันคือคาถาสลับร่าง
โอ้โห ต้องสลับร่างด้วยธรรมดาก็ยากอยู่แล้วอ๋อต้องมีคนไปเหยียบนี่ เอ๊ะต้องสองอันเหรอ อ๋อแล้วก็ได้เลย เราไปเก็บของ อ้าวรอเขาก่อนรอเขาก่อน ไงต่ออ่ะ
ไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวต้องไปเก็บเหรียญ ต้องไปเหยียบสองคน
เหยียบสองคนเหรอ
เธอต้องเป็นตัวเล็ก ดึงดึงดึงดูดเหรียญดูดเหรียญ
ดึงดึงดึง
ดูดเหรียญดูดเหรียญดูดเหรียญ อู้ปบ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 เอ้ยจะมาสองคน
เอาเหรอ
โอ้
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
<laughs> เอ้า
อ้าว
ไปเก็บของข้างล่างก่อนงั้นอะ คันโยกคันโยกสิ อ๋อไปเอาของ เดี๋ยวขึ้นมาสิ
เออ
<laughs> จะไปกดทำไม ไป
อ่ะ แล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไมเนี่ย
รอโอเคเข้ามาก่อนอ่ะ เออกดเปลี่ยนทำไม
<laughs>
อ๋อเธอต้องกดให้ด้วย เหรียญตกเลยดูดิเธอเก็บได้แค่35เห็นป่ะแล้วทีเนี้ย เหรียญก็ไม่ครบ
อ๋อ
เธอต้องให้เขาเธอต้องเป็นตัวใหญ่
งงไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อ โอเคโอเคเอาใหม่ อ่ะเธอกดปุ่ม1 2 3 1 3 1 3เออ
เออ
เอาแล้วนะ
ไปไหนต่อ
1 2ฮึบ วู้ฮู
เอ้อ อ้าว
เธอชุบเขาหน่อย
น้ำมันลึกเกินไป
ชุบเขาไม่อย่าไปเก็บเขาเก็บ เหรียญเธอมันเต็มแล้ว อ่ะเธอไป กด โอเค1 2 1 2 1 2เออ สวยไป
เออ
เอาใหม่เอาใหม่1 2ใหม่1 2 1 2 1 2โอเคเธอก็ไปยืนให้มันตรง กระโดดขึ้นบนกระโดดขึ้นบนเป็นตัวเล็กเป็นตัวเล็ก เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเออตึ๊ดตึ๊ดเออ้
เย
โอเค ต่อไปต้องทำอะไรอ่ะเหยียบเหรอ
เดี๋ยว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 
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะเก็บเหรียญด้วย โอ้โหเลเซอร์เลเซอร์ทั้งนั้นเลย เฮ้ยแต่มันมีของข้างบนนะน่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม เธอต้องเป็นคนไปเอาปะหรือไง
ใช่ เออ
เอาถ้าพร้อมนะถ้าพร้อมเขาปล่อยเธอกระโดดนะ1 2 3
งงอ่ะ
คือถ้าเขาปล่อยปุ๊บอะไอ้ข้างบนอะมันจะไหลไปทางนู้นแล้วเธอต้องตามไปข้างบนให้ทันไป
เฮ้ยเอาใหม่แล้วกัน
1 2 3
ไหนๆก็มาละ
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเออ
<laughs>
โอเคกลับนะพร้อมนะ 1 2 3
โอเคกลับกลับกลับ <laughs> เออ
เฮ้ยเออทำอะไรเนี่ยฮะจะตัวใหญ่อะจะตัวใหญ่อะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ทำไมอ่ะ ก็อย่ากินเยอะดิ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห3 ดาวก็ไปเลยครับ
สามดาว
เอาไปไหน
อ้าว โทษโทษโทษ ไปดิ
<laughs> โคตรได้อะ เจอแล้วนะครับกับ Shift Happens ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบอยากให้เราเล่น้อีกนะครับ
เย
คอมเมนต์ที่ใต้คลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
และถ้าเกิดชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกริ่งด้วยนะครั
กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคร
ั
บ
บ
เจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะดาดาดาอะดาดาดาอะดาดาดา